สนุกแน่ตลาดเก๋งไฟฟ้า Tesla เปิดตัวโมเดล สาม Project Highland แถมไปจัดในงาน Motor Expo ส่งรถได้ สิบแปด ธันวาคมนี้ มีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง เดี๋ยววันนี้พามาดูกัน โยสวัสดีครับ ผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะฮะ วันนี้นะครับผมอยู่ที่เทสลาประเทศไทยนะพาซิโอรามคำแหงนะ พามาดูกับ Tesla Model สาม Project Highland นะครับ ซึ่งวันนี้เราเห็นว่าตลาดรถเก๋งกำลังดุเดือดเลย หลังจากที่ Seal เปิดตัวไปนะครับ ตัวท็อปราคาล้านห้าเก้าโมเดล สามนะครับ ราคาเริ่มต้นเท่ากับ Seal พอดีเป๊ะเลยล้านห้าเก้าเหมือนกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าโมเดล สาม น่าเล่นไหมมีฟีเจอร์อะไรอัปเดตเพิ่มขึ้นมาบ้างไม่เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับเราเข้ามาแล้วนะฮะที่ศูนย์เทสลานะครับโอ้โหเตะตาเลยนะฮะกับเจ้าตัว Tesla Model สาม Project Highland นะครับคันนี้เลยนี่ต้องบอกว่าคันนี้นะครับสำหรับ Tesla Model สาม Project Refresh เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในไทยนะครับอย่างเป็นทางการก็คือตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าสิ่งที่เตะตาที่สุดเลยนะฮะก็คือดีไซน์นะครับนี่จะดูดีไซน์ไฟหน้านี่คือดูสปอร์ตนะฮะดูมีความเป็นรถญี่ปุ่นมากขึ้นนะถ้าเทียบกับเจ้าตัวเดิมนะเขาเรียกว่าโมเดล สาม Legacy นะฮะหรือตัวแรกเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหนี่ดีไซน์เนี่ยไฟเนี่ยจะมีความเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็รูปทรงนะฮะจะดูลู่ลมนะครับสิ่งที่เปลี่ยนเลยนะฮะก็คือไฟหน้านั้นและรูปทรงนะของเดิมมันจะดูอวกาศอวกาศบวมๆหน่อยนะแต่ของใหม่นะครับนี่ลู่ลมหมดนะฮะดีทรงดีไซน์ไฟหน้าเปลี่ยนนะครับที่เห็นชัดนะฮะอีกอันหนึงก็คือไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายจะเป็นตัว C แบบนี้เลยนะฮะนี่ต้องบอกว่าดีไซน์ที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันลู่ลมเนี่ยมันคิดไปเองหรือเปล่านะครับเบื้องต้นนะผมไปหาข้อมูลมานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะค่า ซี ดี นะครับหรือค่าการต้านอากาศนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ตัวใหม่เนี่ยค่าการต้านอากาศเนี่ยดีขึ้นนะครับจากของเดิมนะฮะนี่เปิดข้อมูลนะฮะถ้าเป็นของเดิมนะครับค่า ซี ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองห้า นะครับถ้าเป็นตัวโมเดล สาม Legacy นะแต่พอเป็นตัวใหม่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้า อย่างที่บอกนะครับว่าค่าต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมีผลต่อระยะทางการวิ่งอยู่ประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับลดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ่งได้ไกลขึ้น แปด กิโลเมตรนะครับจะเห็นว่านี่นะฮะคือดีไซน์ที่ทำให้ตัวรถนะฮะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะไม่ใช่แค่ไฟหน้าไฟท้ายแต่รูปทรงดูลู่ลมมากขึ้น ส่วนสีนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะฮะต้องบอกว่าตัวเริ่มต้นสีที่เป็น standard เลยคือสีดำนะครับจะมีสีดำนะฮะส่วนสีอื่นต้องเพิ่มตันสีขาวเพิ่ม ห้าหมื่น แล้วก็มีสีแดงนะอยู่ด้านในเพิ่ม เจ็ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ล้อนะครับที่ให้มาเนี่ยตัวเดิมๆนะครับบอกดีไซน์ที่มันเปลี่ยนเนี่ยนะนอกจากไฟหน้าแล้วล้อนะครับที่ให้มาก็เปลี่ยนดีไซน์ด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็นล้อขอบสิบแปดนะฮะสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับจะเห็นว่าการดีไซน์ของล้อโมเดล สาม ตัว Highland นะฮะหรือ Refresh เนี่ยจะแตกต่างกับตัวเดิมนะดูแล้วมันจะปิดทึบดูสวยมากขึ้นนะของเดิมมันจะดูเป็น step หน่อยนะครับซึ่งล้อเนี่ยนะจะมีขอบ สิบแปด แล้วก็จะมีล้อแต่งอีกอันหนึ่งก็เป็นขอบ สิบเก้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่นะครับมีตัวโชว์ที่เป็นสีขาวนะครับสีขายดีที่สุดของบ้านเรานะครับบ้านเราชอบรถสีขาวนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสีไฮไลท์เลยนะฮะก็คือสีแดงนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ Cherry Red นะฮะจะเห็นว่าล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อที่ต้องเพิ่มตังค์นะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะครับตรงนี้เพิ่มประมาณ ห้าหมื่น นะครับอ่า นี่ตัวล้อนะฮะขอบ สิบเก้า นะครับอันนี้คือเสียตังค์เพิ่มประมาณ ห้าหมื่น นะครับยางที่ให้มานะครับถ้าเป็นตัวขอบ สิบแปด จะเป็นยางมิชลินนะครับส่วนถ้าเป็นขอบ สิบเก้า นะฮะจะเป็นยางของ Hankook นะ Ion Evo นะครับตัวนี้นะมี Sound Absorber ด้วยนะครับคือยาง EV ต้องมี Sound Absorber ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าพอมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์แล้วนะฮะเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงหน้ายางสัมผัสกับพื้นนี่เองนะครับโอ้ต้องบอกว่าสีนี้นี่สวยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายนอกนะครับนอกเหนือจากดีไซน์แล้วฟังก์ชันมีอะไรแตกต่างจากเดิมบ้างนะครับเริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับตำแหน่งของกล้องนะครับรอบรถนะฮะต้องบอกว่ายังเหมือนเดิมนะครับก็คือจะมีกล้องตรงนี้นะครับอ่าจุดเดิมนะครับมีตรงนี้นะครับแล้วก็มีด้านบนนะฮะด้านหน้านะครับเป็นกล้องที่ใช้ในระบบเรดาร์นะครับซึ่งเราบอกว่าตัวกล้องเนี่ยฮะตำแหน่งแล้วก็จำนวนยังเท่าเดิมนะครับแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับก็คือมันเพิ่มความละเอียดมากขึ้นนะครับก็คือจาก หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับเป็น ห้า ล้านพิกเซลนะครับสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับคือพอมันเพิ่มความละเอียดกล้องนะฮะอย่างที่อีลอนเขาพูดไว้ว่าเขาจะตัดอัลตราโซนิกออกนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยจะมีอัลตราโซนิกนะครับรอบคันนะทั้งหมด แปด จุดนะหน้า สี่ หลัง สี่ นะครับแต่พอเป็นของใหม่เนี่ยไม่มีจะเห็นว่าไม่มีนี่ไม่มีเลยก็คือตัดอัลตราโซนิกออกเหมือนจะตัดเรดาร์ออกด้วยหรือเปล่านะฮะน่าจะตัดออกไปด้วยนะฮะเหลือแค่ใช้กล้องล้วนๆนะครับคือสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไม่เห็นด้วยนะฮะในการที่ใช้กล้องในการประเมินผลอย่างเดียวเพราะอย่าลืมว่ากล้องเปรียบเสมือนตาอัลตราโซนิกหรือพวกเรดาร์เปรียบเสมือนหูเนาะบางครั้งเนี่ยเราขับในที่ที่ทัศนวิสัยไม่ดีอย่างฝนตกหนักๆเนี่ยจะบอกว่ามันอาจจะทำให้การตัดสินใจพลาดได้นะครับซึ่งก็เห็นต่างประเทศนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยพอมันเป็นกล้องอย่างเดียวเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับเริ่มเห็นในต่างประเทศเขาเริ่มมีออกมาโวยวายแล้วนะฮะมีตรงนี้นะครับที่บอกนะฮะด้านหน้านะครับตรงนี้แล้วก็มีเสา บี นะครับเสา บี แล้วก็ตรงท้ายนะครับนี่เหนือป้ายนะครับเหนือป้ายนะฮะก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันตัดอัลตราโซนิกนะครับแล้วก็เรดาร์ออก นี่นะครับฝากระโปรงนะฮะก็เหมือนตัวปกติก็คือด้านหน้าจะเป็นโช้คธรรมดานะครับส่วนด้านหลังเป็นไฟฟ้านะฮะสิ่งที่เห็นเลยนะครับก็คือเปิดมาเนี่ยฮะรูใส่น้ำนะครับเปลี่ยน นี่ตัวนี้นะฮะรูใส่น้ำนะครับปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับรูใส่น้ำที่เอาไว้ปัดหน้ากระจกนะฮะอันนี้มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นแล้วก็เมื่อกี้แอบถามทางอ่า specialist นะฮะทาง product specialist นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยตัวนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมาครับเขาเอาไว้รับแรงกระแทกของฝากระโปรงตัวก่อนไม่มีนะครับเห็นไหมจะมีสองข้างหนึ่ง สองนะครับผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรที่ใส่น้ำยาเบรกหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นตัว damper รับแรงกระแทกครับเวลากระแทกจากฝากระโปรงลงมานะครับคือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีการเพิ่ม safety ขึ้นมาหลายจุดนะที่เป็นเขาเรียกว่าการเสริมความแข็งแรงของตัวรถนะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะโอเคอันนี้ก็มีที่ใส่ของหน้ารถนะครับมีไฟอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับมีไฟหน้านะของเดิมเนี่ยนะของเดิมน่าจะไม่มีไฟนะนี่มีไฟมาให้นะครับโอเค ปิด สำหรับรถเจ้าตัว Tesla Model สาม Project Highland หรือตัว Refresh นะครับต้องบอกว่าทำออกมานะครับมีทั้งหมดสองรุ่นที่จำหน่ายนะตอนนี้เขาเปิดให้จองแล้วนะครับก็คือจะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นหรือ Rear Wheel Drive นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นแบต แอล เอฟ พี นะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นตัว Long Range นะครับแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะสองรุ่นแบตเตอรี่คนละชนิดกันนะครับ range ที่วิ่งได้ถ้าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นหรือ Standard เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Long Range นะฮะตัว Range Long Range เนี่ยจะวิ่งได้ หกร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะฮะก็ต้องบอกว่ามอเตอร์นะครับมอเตอร์แบตเตอรี่เนี่ยแพลตฟอร์มเดียวกับตัวเก่าเลยนะครับเพียงแค่เปลี่ยนโฉมแล้วก็เพิ่มพวกฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ลืมบอกไปว่าเป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ แล้วเรียกได้เต็มปากเลยนะครับสองอันนี้นะครับต้องบอกสองรุ่นนี้เนี่ยเรื่องของการชาร์จสเปคก็คนละสเปคกันนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะ Standard นะครับตัว ดี ซี นะครับ เอ ซี รับได้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เท่ากันแต่ถ้าเป็น ดี ซี เนี่ยตัวเริ่มต้นหรือ Standard จะรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเป็น Long Range นะฮะ Long Range เนี่ยจะชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับซึ่งถือว่าเร็วเพราะแบตมันใหญ่กว่าเดิมนะครับทีนี้พอพูดถึงแบตเตอรี่ไปแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือระบบส่งกำลังนะครับถ้าเป็น Rear Wheel Drive หรือตัว Standard นะจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ถือว่าโอ้ยก็แรงใช้ได้แล้วนะแต่ถ้าเป็นตัว Long Range จะเป็นสองมอเตอร์นะครับหากเทียบกับตัว BYD Seal ถ้าเป็นตัว Long Range หรือตัวที่เป็น Extend Range ไกลๆจะเป็นมอเตอร์ตัวเดียวนะครับ Long Range นะครับจะเป็นมอเตอร์หลังเหมือนเดิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็มอเตอร์หน้านะครับเพิ่มมาอีกแปดสิบกิโลวัตต์รวมกันหน้าหลังนะครับกำลังสูงสุดสองร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ นี่นะครับคือด้านหลังที่ใช้เก็บของนะฮะเราลื้อกันดูสักนิดนึงนะมีอะไรให้มาก็อย่างที่บอกนะฮะว่าตัวถังนะครับแพลตฟอร์มยังเหมือนกับโมเดล สาม ตัวเดิมนะครับเปลี่ยนแค่โฉมแล้วก็ไอตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นเรื่องของ part อิเล็กทรอนิกส์ข้างในนะครับเนี่ยฮะตัวถัง body อะไรยังเหมือนเดิมนะครับที่เก็บของก็คล้ายๆกันถ้าเราอยากเก็บได้เยอะหน่อยนะฮะก็พับเบาะนะครับพับเบาะได้แล้วก็ทะลุภายได้นะครับเบาะก็พับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับอ่ะเราปิดนะฮะเวลาปิดก็ปิดไฟฟ้า ปึ๊บ อีกอันนึงนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในรถนะผมลืมพูดไปนะครับก็คือสิ่งที่คนพูดถึงนะครับก็คือจะมีไอตัวเดือยอันนี้นะครับอันนี้นะฮะต้องบอกว่าถูกเพิ่มเข้ามาในเจ้าตัวโมเดล สาม refresh ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ safety ความปลอดภัยนะครับจะเห็นว่าอันนี้จะเป็นเหมือนเดือยเหล็กนะฮะนี่เป็นเหล็กเลยแล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะครับหลายคนถามว่าเพื่ออะไรนะครับเกิดเวลาชนด้านข้างเนี่ยตัวนี้มันจะล็อกไม่ให้ประตูมันเคลื่อนนะครับเป็นเหมือนสลักนี่เองนะฮะมีทั้งทุกบานนะครับหน้าหลังนะฮะด้านหน้าก็มีเหมือนกันครับนี่ด้านหน้าก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในรถกันนะครับโอ้โหเป็นสีขาวนะฮะแหมความรู้สึกพอเป็นสีขาวเนี่ยกลัวเลอะนะสีขาวนี่คือต้องจ่ายตังค์เพิ่มประมาณ ห้าหมื่น นะครับถึงจะได้สีขาวนะของเดิมมันจะเป็นสีดำนะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูข้างในทีละส่วนทีละส่วนกันเริ่มมาจากตัวคอนโซลกันก่อนนะครับเราจะเห็นว่าคอนโซลนะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับชุดคอนโซลจะเป็นการตกแต่งของเดิมเป็นลายไม้อันนี้จะเป็นลายผ้าสีเทาๆนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาแน่นอนครับคือไฟ ambient light นะนี่นี่สีนี้ฮะที่เราเห็นเส้นสีม่วงๆนะครับค่อยดูเป็นรถขึ้นมาหน่อยนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยดูมีความเป็นรถขึ้นมานะมีสีตกแต่งของเดิมจะมินิมอลมากพวงมาลัยเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่สะดุดตาที่สุดเลยก้านเกินมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยก้านหายนะครับจะเห็นว่าเนี่ยพวงมาลัยทุกอย่างเนี่ยมันจะไปอยู่บนพวงมาลัยหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่ไฟเลี้ยวนะครับก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็คือกดได้เลยฮะนี่นี่เลี้ยวซ้ายกดเลี้ยวขวา คือกดเอา นี่คือกดเอาเลยกดที่ตรงนี้เลยนะกดที่ลูกศรเนี่ยแล้วก็กดอีกที cancel นะครับคือไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงนี้อ่าไฟหน้ากดตรงนี้ Auto Pilot นะฮะเวลาเรากด Auto Pilot เนี่ยกดที่ปุ่มได้เลยปกติมันจะมีก้าน Auto Pilot อยู่ตรงนี้ใช่ไหมไฟเลี้ยวตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้รวมมาเลยนะที่ปัดน้ำฝนฉีดน้ำนะฮะ Auto Pilot อยู่ตรงนี้หมดนะฮะกล้องก็กดดูได้อ่ะนี่กดกล้องนะครับอยู่บนพวงมาลัยนะฮะของเดิมมันจะมีแค่ลูกกลิ้งสองอันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็คือตรงนี้มันจะเป็นแผงที่เป็นเหมือนปุ่มนะฮะเป็น button กดลงไปได้นี่นะครับก็จะเห็นว่าพวงมาลัยเนี่ยมีความสปอร์ตมากขึ้นนะฮะดูคล้ายๆรถญี่ปุ่นอย่างน้อง All New มากขึ้นนะครับสิ่งที่หลายคนกังวลนะพอก้านที่หายไปนะฮะก็คือไอชุดเกียร์เนี่ยเวลาเข้าเกียร์ปกติเกียร์มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วคิดดูนะตอนถอยยึกยักยึกยักเข้าซองเนี่ยเกียร์มันจะเข้ายังไงนะครับเพราะว่ามันไปอยู่บนหน้าจอนะฮะอย่างที่เรารู้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ให้ดูนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเหยียบเบรกนะครับเพื่อจะลองเข้าเกียร์ดูนี่นะครับเนาะเห็นว่าพอเหยียบเบรกปุ๊บมันถามหาการ์ดตำแหน่งการ์ดนะฮะก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับแทนที่จะวางอยู่ตรงนี้นะครับวางอยู่ตรงนี้เนี่ยนะมันให้ไปวางอยู่ตรงนี้นี่ตำแหน่งการ์ดนะครับนะฮะเพราะตรงนี้มันไม่มีที่ล็อกไงบางทีมันหล่นหายนะครับเขาก็เลยปรับมาอยู่ตรงนี้ดูการเข้าเกียร์กันสักนิดหนึ่งนะครับการเข้าเกียร์นะครับก็จะเห็นว่ามันจะไปอยู่บนหน้าจอตอนนี้เราเข้าเกียร์ P อยู่นะถ้าอยากเดินหน้านะครับนี่อยู่ด้านข้างเราก็ไถไปนี่คือเดินหน้า นะครับ นี่ถ้าจะถอยหลัง นี่ถอยหลัง แหมห้าล้านพิกเซลนี่กล้องชัดหมดเลยดูดิหน้าหลังด้านข้างนี่ดูชัดอะของเดิมนี่ว่าชัดแล้วนะนี่ชัดกว่าเดิมอีกนะแล้วเวลาจอดนะครับก็กดเหยียบเบรกนะครับแล้วกด P นี่ park แล้ว นี่ถ้าเหยียบเบรกมือ เห็นไหม เบรกมือสิอ่ะ P ค้างมันจะขึ้น park ครับก็คือล็อกเบรกมือไฟฟ้าไว้นะฮะเหมือนตอนเราเข้าเกียร์นะกด P เราจะกดตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือกดที่หน้าจอเอาเกียร์นี่ใช้ยากนะคิดทิศสภาพนะวืบวืบวืบ แล้วก็ถอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยแบบโยกอ่ะหน้าหลังหน้าหลังอ่ะแล้วบางเห็นเขาบอกว่ามันมีตรงนี้นะผมยังไม่เห็นนะว่าตรงนี้อ๋อนี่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 อันนี้คือเป็น hard button นะครับเห็นไหมนี่คือตำแหน่งเกียร์นะครับอีกอันหนึ่งถ้าอยู่บนนอกเหนือจากหน้าจอเห็นไหมนึกสภาพนะครับเวลาโยกรถอ่ะแล้วกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเกียร์ D กดเกียร์ P อ่ะกดเกียร์ถอยนี่ถอยนะครับแล้วก็เกียร์ P คือไม่ได้คิดถึงหลัก ergonomic เลยนะมันขับมันก็รู้ว่ารถในกรุงเทพเนี่ยซองมันแคบแล้วพอดีถ้าพอดีกับตัวรถนี่คือโยกประมาณ สามสี่ รอบอ่ะฮึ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 หรือไม่ก็ฮึฮึฮึ แม่ feel แม่ง ไม่ใช่นะฮะของเดิมเนี่ยอยู่ตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะฮะทำทำไมนอกเหนือจากนี้นะครับชุดเกียร์แล้วนะฮะก็อีกอันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือชุดแอร์นะครับแอร์ถ้าเป็นโมเดล สาม จะไม่มีตัวกรองนะครับทุกรุ่นตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือจะเห็นว่าตัวนี้มีลมเป่าตูดได้นะของเดิมจะเป็น heat อย่างเดียวใช่ไหมอันนี้มีแบบ cold ด้วย cold นะครับแยกซ้ายขวานะครับอันนี้คือเพิ่มขึ้นมาในตัวโมเดล สาม refresh ตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันแถวสองนะครับแอร์เนี่ยก็แยกซ้ายขวาเหมือนกันแต่หน้ากับหลังเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูตรงด้านหลังนะเพราะด้านหลังก็จะมีจอไว้ปรับเร่งแอร์กันนะครับก็คือเร่งได้แค่ลมแต่ความเย็นเนี่ยซ้ายกับขวาเนี่ยแยกอุณหภูมิเหมือนกันแยกแค่ซ้ายขวาแถวหน้าแถวหลังไม่ได้แยกอุณหภูมินะครับแยกแค่ความแรงของลมเท่านั้นทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมนะครับนอกจากไอตัวที่อยู่บนหน้าจอมีเกียร์แล้วนะครับเข้าเกียร์นะแอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับมาดูส่วนที่เป็นด้านหน้านะครับนี่ช่องเก็บใส่ของเนี่ยดีไซน์จะเปลี่ยนใหม่นะครับสามารถแบ่งครึ่งหน้าครึ่งหลังได้นะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวปิดมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็แก้วน้ำนะครับอันนี้คือปิดมันจะดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับสามารถเปิดแค่แก้วแค่นี้นะฮะหรือจะเก็บของเพิ่มนี่แค่นี้นะครับแล้วก็เนี่ย ปิดนะครับ นี่ที่จุดบุหรี่จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่จะมีสิบสองโวลต์อยู่ด้านล่างนี่อยู่ช่องนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับด้านหน้านะครับนอกนั้นเหมือนเดิมนะที่ชาร์จ wireless สองอันสองเครื่องเหมือนเดิม เรามาดูด้านหลังกันนะฮะแถวสองนะครับโอ้ความสูงนะฮะก็ต้องบอกว่าสไตล์รถเก๋งนะครับถึงค่า ซี ดี ข้างนอกจะต่างกันนะแต่ความสูงก็ถึงว่าใกล้เคียงเดิมนะกับโมเดล สาม ตัวเดิมนะครับ ambient ก็จะมีด้านหลังนะครับแถวสองด้วยนะครับสิ่งที่ชอบนะฮะของอันนี้เลยนะก็คือไอ้จอด้านหลังนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นจอที่หลายคนนะเอาไปแต่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพอไปแต่งเนี่ย ไปใส่ชุดแต่งของแฮนโชนะฮะที่ฮิตๆกันเนี่ย มันก็แค่เอาจอหน้ามาแสดงผลด้านหลังนะครับ แต่การควบคุมแอร์อะไรเงี้ย มันก็คือลิงก์กับอันหน้านะ แต่อันนี้คือ Tesla เขาก็ใส่มาเลยนะครับ ก็คือสามารถนะควบคุมแอร์ซ้ายขวาเนี่ยปรับลมได้นะครับนี่ปรับลมได้นะแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางลมนี่เนี่ยปรับทิศทางลมนะครับนี่แยกได้เลยนะครับเนี่ยซ้ายกับขวา ปรับอุณหภูมิได้นะครับ และที่ชอบที่สุดคือดูหนังได้นะฮะเปิดดู Netflix Disney ได้เลยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยบางทีเราเรานั่งรถมาไกลๆนะบางคนก็เบื่อใช่ไหมบางทีมากับลูกมากับคนที่บ้านนะครับจะมาเปิดหนังซึ่งหน้าจอหลักเนี่ยเขาไม่ยอมอยู่แล้วเวลาคุณขับรถอ่ะอันนี้เนี่ยคนนั่งแถวหลังไม่ต้องเบื่อดูนี่ Netflix ได้เลยเข้าไปดูนะครับนี่เปิด Netflix นั่งแล้วก็ดูหน้าจอนะครับนี่แยกกันนะฮะก็คือจอด้านหลังนะครับขนาด แปด นิ้วเนี่ยกับข้างหน้าเนี่ยทำงานก็คือแยก individual แยกสัดส่วนกันอย่างชัดเจนนะครับทั้งระบบแอร์นะครับระบบแอร์อุณหภูมิอาจจะลิงก์กันนะครับแต่ลมแอร์เนี่ยแยกเลยหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยแยกกันนะครับแล้วก็เรื่องของการเปิดระบบ Entertainment อย่างเปิด Netflix นะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์นะอันนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้นะครับแหมเดี๋ยวดูสักเรื่องดีไหมเออไม่เอารีวิวให้เสร็จก่อนนะฮะทำงานก่อนนะครับก็จะมีตัว Type C นะครับนี่เพิ่มขึ้นมานะฮะที่เป็นชาร์จนะครับก็ชาร์จเอาไว้ชาร์จ Type C นะฮะเหมือนกันกับตัวที่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับแถวสองนะครับหมดแล้วเรียบร้อย ก็ไหนๆนะฮะเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราลองพับเบาะกันดูสักหน่อยนะครับพับเบาะก็ นะฮะนี่ฮะหกสิบ สี่สิบนะครับอันนี้คือการพับเบาะ นะครับ หกสิบ สี่สิบนะฮะ นะครับฝั่งนี้หกสิบฝั่งนี้สี่สิบนะครับนี่พักได้อย่างนี้นะฮะดึงตรงนี้นะครับแล้วก็พับเบาะลงไป นะฮะ โอเค ถือว่าเรียบร้อยนะสำหรับแถว สอง เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Tesla Model สาม Refresh ตัวใหม่หรือ Project Highland นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะต้องบอกว่า โอ้โห นี่ทำออกมารูปโฉมนะมีการปรับปรุงนะครับเรื่องของดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันใหม่นะครับจะเรียกว่าเป็น Minor Change ก็ว่าได้นะครับสำหรับค่าตัวนะฮะสำหรับเจ้าตัว Model สาม Refresh นะตัวเริ่มต้นนะ Standard นะครับหรือ Rear Wheel Drive นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนตัว Long Range นะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าเก้า หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังขาดตัว Performance นะครับซึ่งทางถ้าเป็นตัวใหม่ยังไม่มานะครับไม่แน่ใจว่าจะใช้ code name ว่าโมเดล สาม Plaid หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้นะฮะทาง Tesla เปิดให้จองเรียบร้อยแล้วนะครับใครจองณวันนี้นะรับรถได้เลย สิบแปด ธันวาคมนะครับเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับต้องถือว่ามาเร็วเคมเร็วนะฮะกวาดตลาดจริงๆนะตลาดเก๋งไฟฟ้านี่ก็จะดุเดือดคุกรุ่นกันขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว Tesla Model สาม Refresh ตัวใหม่ตัวนี้นะครับด้วยราคาเปิดตัวนี้นะครับกับฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาดูค่อยเป็นรถมากขึ้นนะครับชอบตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้ถ้าเขาเปิดให้ลองทดสอบเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะมาลองขับดูนะว่า consumption เป็นยังไงนะครับจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ